การดูกาย เราดูในขณะที่นั่งสมาธิหลับตา แต่ใช้จิตดูกาย และขณะลืมตาเราทำอย่างอื่น แต่ก็มีความรู้สึกตัว รู้กายเป็นช่วงๆ รู้บ้าง เผลอบ้าง ถูกต้องหรือควรแก้ไขอย่างไรเจ้าคะ ขณะใช้จิตดูกาย ถ้าถึงตอนไล่ไปตามฟันแต่ละซี่ก มันจะรับรู้สึกเหมือนมีลมหมุนหรือสว่านเล็กๆไล่ไปตามซอกฟัน จะกลายเป็นการเพ่งแรงไปหรือเปล่าคะ ขณะใช้จิตดูกาย เมื่อไปถึงฟัน ตอนจิตเดินดูฟันไปแต่ละซี่ก รับรู้ถึงการเคลื่อนไปของตัวรู้ มันจะกลายเป็นการเพ่งไปหรือเปล่าคะ มันหนึบๆไล่ไปตามฟันแต่ละซี่กนะคะ
การดูตัวเนี่ยนะ ที่เราดูตัวเห็นว่านั่งสมาธิตอนที่เรานั่งอยู่เนี่ย เราเห็นตัวเองนั่งอยู่เนี่ยความจริงไม่ได้เห็นนะเพียงแต่รู้นะ เราสังเกตให้ดีนะถ้าไม่สังเกตเนี่ยเหมือนว่าเราเห็นอยู่ ความจริงไม่ได้เห็น ความจริงเป็นรู้ตัวว่านั่งอยู่ใช้คำว่ารู้ ไม่ใช้คำว่าเห็น เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองหยาบๆมองว่ารู้นั้นเป็นเห็นไปเห็นนั้นเป็นรู้ไปก็ได้ แต่ความจริงได้เป็นรู้นะ ระหว่างที่เรานั่งเห็นตัวเองอยู่นั้นน่ะเราถือว่าการเห็นอย่างนี้เขาเรียกว่าเห็นด้วยสมาธิ นะ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้เข้าสมาธิเลยนะแต่มันก็มีสมาธิน้อยๆนะ มันก็ปนอยู่ฉะนั้นเขาจะไม่เห็นด้วยการนั่ง เขาจะเห็นด้วยการนั่งก็ดียืนก็ดีนอนก็ดีเดินก็ดีแล้วแต่ ทุกอิริยาบถที่ทำไม่ใช่ว่าเห็นเฉพาะตอนนั่ง ถ้าเราเห็นตอนนั่งแล้วเรานั่งทำเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะเข้าล็อกเดิมของเราที่เราทำสมาธิมานะ เราจะทำสมาธิมาเราจะทำอย่างนั้นแล้วก็เปลี่ยนการทำสมาธิของเรามาพิจารณากายเนี่ย มันก็เลยออกตำรานั้นไปนะออกลักษณะอาการเหมือนทำสมาธิแต่มาดูตัวเรา มันเป็นรู้นะไม่ได้เห็น แต่ขณะใดที่เราเดินขึ้นลุกเดินลุกเดินนั่งเนี่ยมันก็จะรู้ตัวทั่วพร้อมรู้ตัวอยู่ บางครั้งก็หลุดบางครั้งก็มีบางครั้งก็หลุดบางครั้งก็ ระลึกได้นะ ก็มีขึ้นมาอีก อย่างนี้เขาเรียกว่ารู้หมดเลย มันก็เข้าล็อกเดิมที่เราฝึกกรรมฐานมาว่าเดินก็รู้ว่าเดินนั่งก็รู้ว่านั่งนอนก็รู้ว่านอน มันไม่เป็นอสุภะนะ มันไม่เป็นมันเป็นเพียงแต่รู้การเคลื่อนไหวแล้วก็รู้ใจนึกคิดไป ยังไม่ใช่อาการของการพิจารณาอย่างถูกต้องนะ แล้วการพิจารณาของเราที่นำมาพิจารณาฟันบ้างพิจารณาในปากของเราบ้างพิจารณาในส่วนอื่นๆบ้าง แล้วเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีสว่านเล็กๆมีการเหมือนกับว่าเอาไปจี้ตรงนั้นเนี่ยอย่างนั้นเขาเรียกว่าเพ่งอย่างโยมเข้าใจนั้นถูกต้องแล้วว่ามันเป็นการเพ่ง เวลาเขาพิจารณาตัวเนี่ยเขาจะไม่ใช้วิธีเพ่ง นะเพ่งเนี่ยเหมาะกับการที่เรียกว่าการทำสมาธิเขาเรียกว่าฌาน ฌานแปลว่าเพ่ง เพราะเราทำสมาธิมาอยู่แล้วเนี่ยเราก็ถนัดเรื่องเพ่ง เราก็เลยใช้กริยาการเพ่งนั้นมาใช้งานตรงนี้มันก็เลยออกอาการอย่างนั้น ความจริงแล้วก็ยังไม่ถูกอยู่ดีนะก็อย่างที่โยมเข้าใจว่าเป็นการเพ่งมากไปหรือเปล่าแน่นอนนะเพ่งไป ไม่ใช่กรรมวิธีที่ ปฏิบัติกันเอาละไม่เป็นไรเราเคยคุ้นเคยอย่างนั้น มาก่อน เราฝึกอย่างนั้นมาก่อนเนี่ย แล้วจะมาตรงนี้เนี่ยมันก็ธรรมดาที่เราจะต้องอดไม่ได้ที่จะต้องมีอันเก่าของเราที่มาปนกันอยู่ ก็เป็นธรรมดานะแต่ว่าเราก็พยายามอย่าให้ปน แล้วก็พยายามวางระบบเก่าเราไว้ก่อน ฉะนั้นจึงว่าถ้าใครจะมาพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยหรือว่าจะปฏิบัติเรื่องนี้เนี่ยขอให้ทุกคนวางพฤติกรรมต่างๆที่เราเคยทำมานั้นไว้ทั้งหมดเลย ถ้าไม่วางเนี่ยมันไปไม่ได้ มันก็จะเป็นลักษณะที่ว่านี้มาหมดเลย นี่หมายถึงว่าเราจะเอาสมาธินั้นไปให้ได้นั่นเอง มันก็เลยออกอาการนี้ทำให้เราเนี่ยไม่เข้าใจ หรือไม่ถูกต้องแล้วก็จะทำให้เรากังขาแล้วก็สงสัยแล้วก็ทำให้มีคำถามต่างๆนานาเกิดขึ้น ฉะนั้นขอให้เข้าใจนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายที่เคยฝึกสมาธิมาก่อนนั้น อยากจะให้ทุกคนลืม ของตัวเองไว้ ไม่ต้องเอามายุ่งเหมือนกับเราแจ้งเกิดใหม่เลย มันถึงจะไปได้ นะ เหมือนกับว่าต้องลืมพฤติกรรมลืมการกระทำนั้น จะเอาสมาธิมาปนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะไปไม่ค่อยจะได้เลย นะมันเหมือนกับว่า มันคนละทางกัน นะ ฉะนั้น เมื่อเราวางความการกระทำของเราไว้ทั้งหมดว่าไม่ทำตามแบบที่เราที่เคยฝึกมาแล้ว เราทำแบบใหม่ขึ้นมาเลยนะขึ้นมาเลยก็หมายถึงว่าเอาละตอนนี้ไปนะเราเคยจำได้ว่าเราเคยเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเป็นยังไง เราเคยเห็นเน่าหรือเห็นในรายการ ว่าเห็นตัวหนอนกำลังเน่ากำลังอืดอยู่ เมื่อเราเห็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอา จำได้เราก็เอา ตัวเราเนี่ยเป็นเหมือนคนนั้น เดินไปเหมือนตัวหนอนเต็มหน้าเราเดินไปเหมือนเราเนี่ยหน้านี่เต็มไปด้วยน้ำเลือดน้ำเหลือง กำลังอืดกำลังพองอยู่ หน้าก็ดีตัวก็ดีท้องก็ดีไส้ก็ดีเห็นตัวเองเป็นอสุภะ กำหนดอย่างนี้ไปเลย นะแล้วก็แตะเบาๆไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องเพ่ง แตะเบาๆเหมือนกับเราเป็นศพจริงแล้วก็รู้สึกจริงๆว่าเราเป็นศพนะ เน่าด้วยอืดด้วยแล้วก็ใส่ความรู้สึกลงไปด้วยแต่การใส่เนี่ยเขาจะใส่ลักษณะให้มันเป็นธรรมชาติ ไม่มีการเพ่งนะถ้าเพ่งนั้นไม่ใช่ธรรมชาติแล้วล่ะมันจึงทำให้เราเนี่ย กดดันตรงนั้น นะ อันนี้ก็ลองไปทำดูนะว่าให้มองตัวเองเป็นอสุภะแต่ให้มันเป็นความเป็นธรรมชาติของมันว่าเราเป็นธรรมชาติอยู่ตลอดเวลาว่าเห็นตัวเองเป็นอสุภะเห็นตัวเองเป็นซากศพแต่ให้มีความรู้สึกให้เป็นธรรมชาติธรรมชาตินะ ไม่เพ่งเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปแล้วก็ไม่แรงเกินไป พอดีพอดีนะมันจะไปได้ ยืนเดินนั่งนอนให้เห็นตัวเองอย่างนั้น แล้วมันจะมาได้อย่างเดิมที่เราฝึกมาเก็บไว้ก่อน มาร่วมกันไม่ได้ร่วมก็จะมีปัญหา ยังไงขอให้ลองไปทำดูเนาะ ขอตอบแค่นี้